สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคย Ole Fc Thailand วันนี้นะครับบรรยากาศที่บ้านก็ ฝนตกรินๆนะฮะ เราก็ปล่อย ให้เขาเดินเล่นแถวบ้านนะครับแล้วก็จะเล็มหญ้า แถวนี้ฮะหลังบ้าน ใส่กำไลให้ด้วยครับวันนี้เราใส่ กำไลให้เขาด้วย <laughs> เขาเรียกเขาเรียกกำไลนะฮะ <laughs> โอ้ ถ่ายมุมนี้สูงมากเลยครับ ไปแล้วครับท่านท่านผู้ชม ไปแล้วนะ เอานิ่ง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 อย่าเพิ่งไปเหยียบ สวัสดีครับสวัสดี จากเกาหลีด้วยครับผม เออกิน อย่ารีบไปข้างหน้าเร็วสิ แล้วก็เหยียบไปเหยียบมาก็ไม่อยากกิน เอาเลยถอยก่อน เออมือก็ยาวอยู่ มือก็ยาวอยู่นะ อืม แน่ อย่างนี้แหละครับถ้าเขาเห็นหญ้าเยอะเขาก็จะ เดินเหยียบครับ เขาจะเลือกเลือกกิน สวัสดีพี่เอิงที่นี่ก็ตกรินเหมือนกัน <laughs> สวัสดีทุกๆคนครับ หมูแดงก็วิ่งตามเฝ้ารอเฝ้า สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาต เอ่อ ท่านผู้ชมนะครับ สตรีมขัดข้องนะครับผมเมื่อกี้ขัดข้องครับ ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โห กินหญ้าเสียงดังมากเลย ดึงหญ้านะครับ <laughs> ซูมใกล้ๆนะฮะ ตอนนี้ที่บ้านของเราก็ ฝนก็แบบรินริน บางบางช่วงก็มาแบบ รินมากหน่อย บางช่วงก็แบบ รินนิดๆนะฮะ ก็เลย ไม่ได้พาโอเล่ ไปป่านะครับ อยู่บ้านนะ กินหญ้าอยู่หลังบ้านวันนี้ เออเออ ไปมา มา <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขากินหญ้าอยู่ตรงนี้สักประมาณ อีกสักสองชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะเอา ไปกินน้ำครับผมท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆคนนะครับ เร็วมามามา มา เปิดหน้ายักษ์รอดเลยยัง มา เดินมา มาเดินมา มา เดินมา เอามา มา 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 เอา สวัสดีครับ สวัสดี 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 อ่า ดูได้ใกล้ๆครับ ฮึบ เออ โอ้บ่มีหลังคากันแดดกันฝนดอกครับ เอฟ ซี ครับมาทางนี้นะเวทมา ให้ ท่านผู้ชมเขาดูหน่อย มามามาเลยมาหันมานี่หันหันมาหันมา <laughs> ผมบ่มีหลังคาอีหยังดอกครับ ไม่มีหลังคาช่วงนี้ขัดสนเงินทองครับ ตกงานไม่มีงานทำครับโอเล่ มามามาหันมาทางนี้หน่อย เล่ โชว์แต่ดากเนาะ มา ทางนี้ก็มีหญ้าเหมือนกันเบ็ดมา เนาะ เป็นจังไดอึดยากแต่เบ็ดมา เออ เออหญ้าก็มีทางนี้ก็กินให้เขาเบิ่งนี่เป็นหยัง เออ เนาะ หันมาทางนี้ได้มาเบนมาเบนมาเบนมา มาไปหันมาหน่อยหันมาหน่อย สวัสดีค่ะวันนี้น้องๆไปไหน เอ่อ วันนี้ ปูเป้กับ พี่เวียก็ ไปเรียนครับที่โรงเรียนเขาจัดกิจกรรม ทุกๆวันเสาร์ครับเพราะว่า โรงเรียนปิดช่วงโควิด ไปนานนักเรียนก็เรียนไม่ทันก็เลย คุณครูก็เลยจัดให้เรียนทุกๆวันเสาร์ครับ ปูเป้ก็เลยไปโรงเรียน <laughs> ไม่ได้อยู่ ไลฟ์สดให้ดูน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วครับ เออนี่เห็นไหมเห็นไหม เออ ก็กินให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อยเออ เอออ่ะ เออแค่นี้เองเออเนาะ บอกง่ายๆนะลูก โอ้ยโอเล่มีกำไรขาด้วย สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับ Ole เอฟ ซี Thailand ยินดีต้อนรับและก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเอาใช่ไหมครับผมเออ เยี่ยม นะ เออกิน สวัสดีครับ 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 โอ้ จาก阿拉斯ก้านะคะติดตามพี่เล็กค่ะ ขอบคุณครับ阿拉斯ก้านี่อยู่ประเทศอะไรครับ <laughs> ประเทศ阿拉斯ก้าเหรอครับ <laughs> ขออนุญาตถามนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยรู้ครับ ดูนี่ดูนี่ดูสิเนี่ยเนี่ยหมูแดงเนี่ยมัน เขาก็อยาก มีส่วนร่วมกับโอเล่นะครับเขาชอบ นี่ดูสิ เขาไม่เคยห่างนะครับ จัมโบ้หายไปไหนไม่รู้จัมโบ้หาย วนไปแล้ววนไปแล้ว阿拉斯加 U ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาว้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชม ในช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ที่ผ่านมา ที่ เอ่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับและคอมเมนต์ล่าสุดแล้วก็ณตอนนี้นะครับ เออ ใกล้จะอิ่มเลยแหละครับ กินถ้าหญ้าหนาๆขนาดนี้ก็ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับ ผมเห็นช้างเจ้าอื่นก็มีหลังคากันแดดอ๋อ ส่วนมาก ช้างที่มีหลังคากันแดดจะอยู่ในโครงการครับ โครงการที่สุรินทร์ครับ เขามีเงินเดือน เขามีเงินเดือนประจำทุกเอ่อทุกเดือนครับ แล้วก็ อยู่ในเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ แหล่งกว้างกว้างกว้างขวางนะตรงนั้นก็คือแบบช้างเยอะแล้วก็แหล่งสนับสนุนนะครับ แหล่งสนับสนุนก็จะเข้ามาเร็วครับ คือโอเล่นี่คือยังไม่ได้เข้าโครงการและก็ เขาก็ไม่รับด้วยครับช่วง ช่วงโควิดเนาะช้างตกงานเยอะ ช้างกลับบ้านเยอะ ช่วยเห็น เมื่อเดือนก่อนเขามีการจับฉลากด้วยครับ คือโครงการก็รับไม่ไหวครับช้างก็ช้างเยอะครับ ถ้ามีเวลาจะขอไปเป็นควานช่วยเลี้ยงพี่โอเล่สักวัน จากหนุ่มเมืองตะลุง ว้าว ยินดีต้อนรับครับได้เลยสวัสดีครับคุณช้างโอเล่เช้านี้ที่ ปทุมอากาศดีที่สุรินทร์อากาศเป็นยังไงบ้าง ที่สุรินทร์ก็น่าจะ คล้ายๆที่นี่แหละครับเพราะว่าที่นี่บุรีรัมย์ครับ โอเล่อยู่บุรีรัมย์นะครับ โอเล่อยู่อำเภอสตึกครับ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอเล่ <laughs> อยู่กับเมีย <laughs> โอเล่วันนี้อากาศ ลินลินอย่างเงี้ยฝนตกลินลินอย่างเงี้ย ไม่ไปดีกว่า <laughs> ให้สาวๆเขาอยู่นู่นแหละ โอเล่อยู่บ้านเนาะหญ้าเยอะด้วย นี่นี่เฉพาะหลังบ้านนะฮะถ้าเรา ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนหญ้ามันก็ขึ้นไปทั่วนะครับ ถ้าหน้าแล้งนี่ก็ลำบากเรื่องหญ้ามากเลย ช่วงนี้ก็พอได้ กินอยู่ครับหญ้าสำหรับหญ้าเนาะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน อ่ากินตรงนั้นก่อน เดี๋ยวโอกะ มีสักมือนึงครับ ครับผม โอเล่สุดหล่อโอเล่ขอบคุณครับ โอเล่ดึงหญ้าเรามาหาท่านผู้ชมหน่อยสิหอบมาหอบมา หอบมา อ่ะหอบมาหอบมา หอบมา หอบมา หอบหอบหอบ หอบอ่ะหอบหอบหอบ สวัสดีครับโอเล่สวัสดีครับหอบมาหอบหอบแล้วก็เดินมาหอบมา หอบหอบเออหอบดิหอบนี่คือแบบ กำลังแบบ ดึงหญ้าเยอะยัดยัดยัดใส่ปากแล้วก็ มาเดินมามาเดินมาหอบมา หอบมา หอบหอบ หอบนี่คือแบบ <laughs> ให้แบบ จับเอาเยอะๆนะหอบหอบมา หอบมา หอบหอบเบนมาเบนมาเบน เบนมาเบนมา เบน หันหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เออ โอเล่ชูงวงให้ดูหน่อยสิ โอเล่ ชูงวงให้ดูหน่อยบนสูงบน บนสูงสูงสูง <laughs> บนเมนครับผมไม่ได้อยู่บ้านตะกลางครับ บนสูงบนเบนมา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 สูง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 ยกสูงสูงสูงอ่ะสูงโชว์หน่อยสูง สูง เออ <laughs> เอ๋ จะกินแต่อยากกินอย่างเดียวเลยไม่ไม่มีอะไรโชว์ให้ดูเลยเนาะ เออเอากินไป กินโชว์ <laughs> ครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ หืมเสียงดึงหญ้าเนาะ เออผมว่า สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ น้องปูเป้ ไปโรงเรียนครับ วันนี้เขาโรงเรียนเขาจัดกิจกรรม เรียนเพิ่มครับเรียนเพิ่มเติม หลังจากช่วงโควิดที่ ปิดโรงเรียน ยาวๆก็เลยแบบ ให้เรียนเพิ่มครับ เฉพาะวันเสาร์ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันเสาร์ครับ <laughs> สวัสดีครับอยากบอกคุณควานอย่าให้แฟลชส่องตาเวลาเขานอนเพราะว่าดูข่าวช้างแฟลช ครับผมแต่ว่า โอเล่ เขาไม่เป็นไรหรอกครับ เขาผมผมชินแล้วฮะเขาชินแล้วแต่ว่าที่เป็นข่าวคือ เอ่อช้างแต่ละเชือก ลักษณะต่างกันนิสัยต่างกันครับผมเราก็ไม่ค่อยอยากส่องเขาเท่าไหร่นะครับ ก็ นานๆแล้วก็อยากจะทำคลิปให้ดูนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ เทาง Ole Fc Thailand ก็ขอบคุณที่ Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณที่แชร์ แล้วก็ยอดวิวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ถือว่าเป็นช้างที่ตัวใหญ่สูงเชือกเห็นบางเชือกตาโตเล่นี่ตัวใหญ่ครับผมมีหายไปไหนหมดไปบ้าง <laughs> ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ จะลา ท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไลฟ์ทุกวันนะคะได้เลยครับได้เลยครับ เอ่อวันนี้เอ่อขออนุญาตปิดไลฟ์สด ก่อนนะครับ <laughs> เพื่อเพื่อจะได้ทำภารกิจอย่างอื่นแล้วก็ให้ เอฟ ซี เอ่อได้ทำภารกิจส่วนตัวนะครับ เราจะ เราจะมา ไลฟ์และคุยกันเรื่อยๆนะครับเอ่อ สำหรับวันนี้ ติดตามนานแล้วขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ ลากันตรงนี้เลยนะครับ อ้าว โอเล่ ยกสูง สูงอ่ะสูงสูง สูง สูงแล้วสูงเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงอีกเสียงอีก เสียงอีก หันมาหันมาหันมา เบนมา หันมา เบนมาเบนมาลาท่านผู้ชมก่อนเบนมาเบนมาเบนมา เบนมา อ้าวเบนมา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  <laughs> เออหันหน้าตรงๆเอายกสูงยกสูง สูง เสียงด้วย เสียง สวัสดีครับ